สวัสดีค่ะ ลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะ จาก Channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมินะคะนำรถหล่อๆคันนี้นะคะ มาส่งมอบให้กับคุณลูกค้ากันค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยก็จะพาลูกค้านะคะหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ชอบในการตกแต่งสไตล์นี้นะคะ ซึ่งเป็นแนวถนัดของปุ้ยเลยกับรถยนต์ฟอร์ดรุ่นนี้เลยค่ะ XL Plus นะคะ ตัว 4 ประตูเกียร์ธรรมดาค่ะ ที่เป็นตัวเริ่มต้นเห็นราคาแค่นี้เองนะคะ แค่ 752,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะแปลงร่างรถคันนี้นะคะ ให้เป็นรถสไตล์อเมริกันหล่อๆ ด้วยชุด Wide Body ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปุ้ยตกแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าในรถคันนี้กันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากตัวด้านหน้าเลยนะคะ เห็นว่าด้านหน้านะคะ body ของเขาจะขยายกว้างๆแบบนี้นะคะ เราใช้วิธีการทำในส่วนของตัวแปลงในตัวของ Wide Body นะคะที่เป็น F150 นั่นเองค่ะ ในส่วนของการทำ Wide Body F150 นะคะ จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ 2-3 นิ้วกันเลยทีเดียวค่ะ ช่วยในเรื่องของความบึกบึนและก็ความแข็งแกร่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงเดียวกับในส่วนของตัว Ford Raptor นั่นเองนะคะ ในส่วนของวัสดุค่ะ ปุ้ยจะใช้เป็นวัสดุแบบ ABS นะคะ พลาสติกแบบ ABS ค่ะ มีความแข็งแรงทนทานที่สำคัญ ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะคะ ลดในเรื่องของการต้านลมได้ดีนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เราประกอบงานเข้ารูปนะคะ ด้านข้างนะคะ แก้มข้างปุ้ยทำการเปลี่ยนให้ยกแก้มนะคะ ด้านหลังเนี่ยทำการประกอบงานเข้าไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดฟอนต์กระจังหน้านะคะ ปุ้ยใส่เป็นตัว FORD ค่ะ ที่เป็นสีดำเงานะคะ ตัดขึ้นมาให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ และในส่วนของตัวกระจังเนี่ยทำเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับชุดไฟสิว 3 จุดค่ะ ในส่วนของชุดไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีมาให้จากโรงงานนะ ปุ้ยเพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของชุดไฟตัดหมอกค่ะ และก็ในตัวของไฟนะคะ เราทำการแปลงในส่วนของไฟเดิมที่เป็น Multi Reflector นะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็นโคมโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็เพิ่มในตัวของ slide bar นะคะ แล้วก็ตัว ลูกแก้วที่เป็น Red Devil Eye พร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ ที่ทำงานควบคู่กันไปค่ะ เรียกว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งหล่อมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญลงตัวมากๆนะคะ มาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของชุด F150 นะคะ ตัว Wide Body เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัวคิ้วล้อที่เป็นคิ้วล้อทรงเรียบขนาด 4 นิ้ว ตัวนี้จะโอบรับกับในส่วนของตัว body ด้านข้างนะคะ ที่เพิ่มขยายเข้ามาค่ะ มากันที่ล้อ ชุดนี้จะเห็นว่าปุ้ยเคยแต่งบ่อยมากๆแล้วนะคะ ตัวนี้เราจะเน้นเป็นล้อเดิมๆ feeling การขับขี่แบบเดียวกับโรงงานนะคะ เราใช้เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะคะ เป็นล้อ Cosmic Tire นะคะ แล้วก็ล้อแม็กตัวนี้ปุ้ยใช้เป็นรุ่น Cosmic เป็นรุ่น King Devil นะคะ แล้วก็ตัวนี้เราใส่เป็นล้อขนาด 18 นิ้ว 265 60 R18 แต่ว่าได้ offset ที่ -19 นะคะ ตัวนี้ทำให้ตัวล้อเนี่ยมันยื่นมาพอดีกับตัวซุ้มเลยเห็นไหมคะ ลูกค้าจะดูตรงในส่วนของตัวล้อเนี่ยเราจะเห็นว่ามันพอดีกับตัวรถเลย และที่สำคัญ offset ของเขาเนี่ยล้นกำลังดีนะคะ ไม่ได้ล้นออกมาจากตัวรถมากนะคะ แล้วก็ feeling การขับขี่ตัวนี้เรียกว่าไม่ได้เซตค่าอะไรเพิ่มเติมเลย เราไม่ได้เปลี่ยนในส่วนของปีกนกปรับองศาหรืออะไรเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราใส่แค่ก้อนยกแค่ 1 นิ้วครึ่งเท่านั้นเองนะคะ ด้านหน้าให้เสมอกับทางด้านหลังเท่านั้นเองค่ะ เรียกว่า feeling การขับขี่เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องเซตค่าช่วงล่าง แก้ปัญหาในเรื่องของพวงมาลัยสั่นได้ดีเลยค่ะ ด้านข้างนะคะก็ยังทำการใส่ในตัวของเบ้ารองมือเปิดกันสาดด้านข้างนะคะ และที่สำคัญค่ะรถคันนี้นะวิเพิ่มในส่วนของตัว roll bar เหล็กนะคะ ที่เป็น Outlander ตัวนี้เป็นขาใหญ่นะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังมาให้ด้วย เนื่องจากรุ่น XL Plus นะคะ ตัว 752,000 เนี่ยเขาไม่มีไฟเบรกดวงที่ 3 เหมือนกับรุ่น XLT นะคะ เพราะฉะนั้นการใส่ roll bar แบบนี้เนี่ยจะทำให้ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย เวลาที่เราเบรกในระยะไกลนะคะ เขาก็จะเห็นในส่วนของไฟเบรกเด่นชัดขึ้นค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะเห็นว่าเราทำการครอบทับเข้าไป ด้านท้ายก็จะมีความนูนเนาะ ตัว body ก็จะมีความใหญ่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไปเปลี่ยนในส่วนของชุดโคมไฟท้ายด้วยจากไฟ LED เดิมๆนะคะ ให้เป็นชุดไฟLED แบบใหม่นะคะ ที่เป็นรุ่นตัว V2 Lit นะคะ ตัวนี้ทำงานยังไงนะคะคลิปเอาไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็เรียกว่าเปลี่ยนกันยกโคมเลย ตัวนี้เป็นปลั๊กติดตั้งตรงรุ่นนะคะไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟแต่อย่างใด เปลี่ยนให้ยกโคมพร้อมกับคืนโคมของเดิมให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายค่ะเรามีในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ ที่เป็นทรงอเมริกันแบบนี้ครอบทับให้ รวมถึงฟอนต์อักษรคำว่า Ford ที่เป็น FORD ที่เป็นสีดำเงานะคะ จะ เข้ากันกับในส่วนของตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้รถเนี่ยดูมีมิติขึ้นมาด้วย รับกับด้านหน้าที่เขามีมิติเพิ่มขึ้น แล้วก็ด้านหลังของตัวรถด้วยค่ะ ด้านท้ายนะคะก็ยังมาพร้อมกับชุดกันชน จากเดิมเนี่ยเขาไม่มีชุดกันชนจากโรงงานมาให้ เราก็ใส่เป็นชุดกันชนท้ายที่เป็นของ King's Car นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงแดงโอเมก้านะคะ แล้วก็ตัวไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรุ่น XL Plus ตัว 4 ประตูราคาธรรมดาแค่ 752,000 บาท แต่ว่าได้ตกแต่งกันถึงแบบนี้เลยและที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยหล่อนำเจ้าตัว Next Gen Ranger เลยนะคะ ที่จะมาเปิดตัวกันในปี 2022 นะคะ เร็วๆนี้ค่ะเราจะได้พบโฉมนั้นกันแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็รถแต่งหล่อๆแบบนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะในรถรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่มีโปรโมชั่นอะไรให้แบบนี้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นล็อตสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ ในเดือนมีนาเนี่ยเราจะขึ้นลายผลิตกันแค่เป็นเดือนสุดท้ายเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยไม่มีรถส่งมอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านใดที่จองกันภายในเดือนจะต้องไปรอรับกันในเดือนมีนาคมเลยค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยก็จองกันมาตั้งแต่ต้นมกราเลยนะคะ ก็มาได้มารับกันในกลางกุมภากันเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยรถรุ่นนี้นะคะ ขาดแคลนกันมากๆเลย เพราะว่าเราจะไม่สามารถหารถราคาถูกกันได้แบบนี้อีกแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็โทรหาปุ้ยได้เลยตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ 089-742-2424 add ID Line หรือสแกน QR Code ด้วยค่ะ ยังไงวันนี้ปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกันกับลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางไปส่งมอบรถกันก่อนค่ะ วันนี้แสงสวยมากๆเลยและที่สำคัญโรงแรมที่พักอันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ทด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับปุ้ยวันนี้ค่ะ วันนี้ขออนุญาตเดินทางไปส่งมอบรถก่อนลากันไปด้วยรถหล่อๆคันนี้เลย ขอบคุณค่ะ